มีคนเล่นแท็บ
โอ้ยระเบิด
เอามีดฟันมันหน่อย
Friendly K nine unit incoming.
จะเอามีดถูก
อ่ะ
มีรถมา
โว้โว้
ข้างในข้างบนข้างบน
หมดหมด
หมด
ตรงอัปเกรดตรงอัปเกรด
สองคนนะสองคนนะ นั่นแหละนั่นแหละไปเลยสองคน เขาลงละ
โดนสู้
นี่ไงข้างล่าง
โอ้ย
ไล่พี่ก็โดนไล่
ตีนี่หว่าตีกันอยู่
อ่อนจริงมองไม่เห็น อ๋อมันไม่ยอมบิน
ตรงตรงสลิงมีอีกตัวนึง
ลิงแตก
เห็นเจ๊แต่จ่าเห็นแต่ควัน
ต้องซูมต้องซูม
เนี่ยพี่ซูมแล้วพี่ไม่เห็นจริงโอ้ยเขาจะยิงคอ
เขายิงเขายิงเขายิงข้างบน
ไม่แล้ว
โดดไม่โดด
ไม่แล้ว
โอ
เดี๋ยวรอ้เช็คบินศพข้างล่างนะสไนยิงอยู่
ไม่มีไม่มีต้องมามั่ว
ไม่แล้วจ้ะ
จะระเบิดจะระเบิดจะระเบิด โดดละ
โดดแล้วหนึ่งโดดแล้วสอง
เอาเอฟเอฟเองก็โดนหมดเลยอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่ใครเอาใครใครจอดหอทับหมา จอดหอทับหมา
หมา หมาบอกเขาไม่ได้ขยับเลย
จอดหอทับหมา
The safe zone is collapsed.
เฮ้ยพี่จะได้ไปบนเขาบนเขาบนเขาพี่ครับหลังเรานี่นี่
โอเคโอเค
ข้างล่างฮอเหรอพี่เดินอยู่
Find the hacker nearby, quickly.
โอ้ยเสาบังแล้วนะ
รุบปรึดรุบปรึดรุบปรึด
เฮ้ย
เห็นแล้วเสาบัง
วับวับวับ
เสียงอะไรอ่ะ
Down to the last five teams.
หมดจ้า
หมดหมด
ไม่แล้ว
เขาจะโดดบนโรงพยาบาลนะเขาจะโดดบนโรงพยาบาล
ไม่ลง
สวย ตัวดาวอย่าเพิ่งยิงซ้ำนะพี่
ยังยังยังเขากำลังชุบเพื่อนอยู่
เขาจะไปเอารถปะวะ
โอ้โห
นี่ไงดาวไปใส่
เออสักที โอ้ยโอ้ยมีสไนด์
วัดข้างหลัง
เจ้าของรถมาแล้วไหน
แบ็กสวอน
จ้าเจ๊ติด
มามาเจ้าของมาแล้ว ไปคุยไปทิ้งอะไรวะลืม
<laughs> มีอะไรโยนไหมสิ
เฮ้ยพี่
โอ้ย
<laughs>
โคตรแสบ
เถียงกันแล้วใครจะขับหรอ
ไม่ต้องขับ
พี่ก๊อฟบอกก็เห็นอะไรโยนบอกโอ้ยบอทมาว่ะ
เออ
โอ้โอ้ยหมดยิงโดน
อย่าอย่าอย่า
คนไหนเอาคนไหนเอา
เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ท
อะไรกัน
Airdrop has been delivered.
ำอ๋ออ๋ออ๋อ
The revive.
หายตัวอยู่นะ
โอ้ยหมา
ไม่มี
Find the hacker nearby.
Engaging the enemy.
กำลัง กำลังแฮ
Enemy down.
อีกแล้ว
กใช่ไหมกำลังแฮก
อะไรวะน่ะ
โอ้ยหมากัดจนคอแตกเลยโอ้ โอ้ย
The revive.
ไปอยู่ไปอยู่
Enemy.
เขายิงหมาสวย
สวย
นี่ยิง อาร์ พี จี มาใส่
ยี่ผมพลาดได้แต่ไปอยู่ใกล้พี่ก๊อฟ <laughs> เขาก็ยิงใส่พี่ก๊อฟ
ตัวบน
ผมโดน
The last revived flight will arrive in one minute.
ตัวบนตัวบน กำลังเล ง ก่อแตกก่อแตกตรงนี้ ตัวเหลือง
ตรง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 นี้ นะตรงนั้นนะ
โดดเหรอใครโดดลงข้างล่าง
เนี่ยในตรง mark อะตรง mark อะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วปิ๊ก
พี่ปิ๊กตัวนั้นก่อแตกอะน่ะซ้ำได้เลย
อุ้ยปืนผมเบากว่า
ข้างล่างข้างล่าง
Get the dog tag.
ตัวสแกน
ยัง
ล้มล้มล้มตัวเหลืองล้ม
แรกหัวขาวเจ็บมากนะพี่
Friendly canine unit incoming.
ตาย เดี๋ยวตัวเดียวตรงผมนั่นแหละ
Friendly canine unit incoming.
โดน
ไม่ต้องไม่ต้องไปจ่าไม่ต้องไปพี่พี่มีวับ
นี้นี่เอง
ทิ้งออก ทิ้ง
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่พี่ไม่รู้ เขาเล่นอะไรเทคหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้เขาเล่นบ้อง
คุณ ตี้กันอันนี้ที่ต่างชาติ
Changing mag. Cover me. Enemy down.
หลังนี้พี่หลังนี้ โดนร้อยเจ็ดก็แตกไปด้วย
มีตรงเนี้ยตัวหนึ่งตรง
ตัวนึงวิ่งไปทางหลังพี่ติ๊กอะ
Enemy eliminated.
โอ้ย
สองร้อยเจ็บหนัก
ตัวดำๆอ่ะเหรอ
Engaging.
ใครยิงพี่ก๊อฟ
Reloading.
อ้าวคนเปล่า
คนคน
ไอตัวนี้ควรพี่ตัวที่ผมยิงจากอโพ
แตกไปแล้ว
ดาวแล้วจ้ะ
สอะหมดหมด
แอร์ไตแอร์ไต
หมด
อยู่บนยอดเขาสลิง
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อแตก
Friendly.
โอ้ยไอ้ไต
Enemy down.
กิ้วเมื่อกี้ยิงตัวกันให้ไม่รู้
หัวแตกหัวแตกหัวแตกยอดเขาแต่ยังล้มอยู่น่าจะอีกตีหนึ่ง มี โฮไบจอดตรงนั้น
The airdrop is coming. Vehicle here.
เออสไนด์ส่องมา
ฮะ
Engaging the enemy.
เห็นนะไกลมากเลย
Enemy down.
ไม่ได้อ่ะผมตาม
Down to the last five teams.
Enemy at range.
ไปตามไม่ได้
โอเคคลัสกำลัง
Has been delivered.
Cover me.
ไปคลัส
Reloading.
พี่ส่องสไนดูเลยเก็บ airdrop สบายเลยคนเนี้ยดูดิ
จริงปะ
เฮ้ยเอามีดฟันเขา
เนี่ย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 ว่ายน้ำแบบ
ไปเก็บเวล
ว่าย
Chip terminal
พี่ก๊อฟไป
น้ำสบายเลยดูดิ
is almost ready.
เก็บเวลไปก๊อฟเอา
มีอะไรฟันเนอะ
นี่
มีดเก็บเวลดีกว่า
มีฟันมีฟันมีฟัน
ดูดูดู ดู
Airdrop has been delivered.
มีการหยุดด้วยนะ
ก็ไปยิงเขาอ่ะ
<laughs> ดูดิไม่ไม่ไม่โผล่เลย
<laughs> ดำดำน้ำ
<laughs>
บุ้ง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 